อ่ารอก Daiwa นะครับ Millionaire อ่า ST หนึ่งพัน นะครับมานะครับ ตัวสีแดงนะ ปึ๊บแล้วก็ถอดออกมาปึ๊บนี่ครับ นี่คือเป็นชุดหน่วงผมนะ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ จะมาคุยเรื่องอุปกรณ์ก่อนตกปลานะครับอ่าวันนี้ผมพอดีผมไปร้าน อ่ามือสองญี่ปุ่นมานะครับ ก็เลยได้นี่ได้เจ้ารอกนะ อ่ารอก Daiwa นะครับ Millionaire อ่า ST หนึ่งพัน นะครับมานะครับ ตัวสีแดงนะ พอดีผมได้มานะครับ ตัวไม่กี่ตังหรอก แต่ผมก็จะเอาโมเอามาทำนะครับ โมเอามาโมนะ เพื่อ เพื่อจะตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมจะเอามาโมเพื่อตีเหยื่อปลอมนะครับรอกตัวนี้นะ แต่เป็นรอกจินุนะครับ ไม่มีเบรกนะครับ เวลาตีก็คือลายไกด์ก็จะวิ่งตามนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยครับ อันนี้คือผมโมเรียบร้อยแล้วนะเออผมโมเรียบร้อยแล้วนะครับ รอกราคาถูกๆเอามาโมให้ตีเหยื่อปลอมได้นะครับ แล้วก็เป็นรอกที่ไม่มีเบรกด้วยนะจีนูนะอยากลองเล่นนะครับ คือลักษณะก็คือแบบ มันจะมีแบบเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้คืออ่าเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ถอยหลังไม่ได้นะ อ่าแต่ปลดล็อกปุ๊บก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ คือเวลาผมเล่นก็คือจะสู้กับปลา ก็คือผมจะ ทำเดินหน้าถอยหลังไว้ก่อน แล้วผมก็จะตีเหยื่อออกไปปลา ปลากัดเหยื่อเนาะเออเวลาเราวัดอ่ามันจะได้ไม่ล็อกตายครับ ก็เอานิ้วโป้งนี่แหละครับเป็นเบรกนะครับ เจอปลาใหญ่อย่างเงี้ยก็เอานิ้วโป้งนะครับ เป็นเบรกนะ ก็ลาลาไว้ก่อนนี่นิ้วโป้งเป็นเกณฑ์นะ เออที่จริงรอกตัวนี้ผม ก็ได้มาแบบ สภาพค่อนข้างสวยนะเออก็ถือว่าเนี่ยครับ สภาพก็ริ้วรอยก็ นิดๆหน่อยๆนะครับอ่าก็คือเป็น รอกจินุแหละรอกเก่าๆนะครับของไดว่านะครับนี่ มีคลิกเสียงด้วยนะนี่ คลิกเสียงปลาลากนะสามารถ เอาสามารถ เอาไปตกหน้าดินได้นะสามารถเอาไปตกหน้าดินได้นะครับกับตัวนี้นะ แต่รอกตัวนี้ผมแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ อ่าใส่ลูกปืนใส่ ใส่หน่วงนะครับเป็นหน่วงแม่เหล็กนะผมใส่หน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็ เพิ่มเขาควายตรงนี้นะครับอ่าเขาควายเซรามิกนะครับอ่าเดิมทีมันเป็น เป็นเหล็กนะครับอ่า ก็คือเป็นตัวเขาควายเซรามิกแหละ แล้วก็แปลงหัวน็อตตัวนี้นะครับให้มันถอดได้นะเดิมทีมันจะเป็นน็อตแบบนี้นะน็อตหัวแฉกแบบนี้มันถอดยากนะครับผมเลยใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ไว้เพื่อให้ถอดง่ายๆนะครับเวลาเราจูนหน่วงเราต้องจูนหน่วงข้างในครับเดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูนะ เราต้องจูนหน่วงข้างในนะครับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บแล้วก็ถอดออกมาปึ๊บนี่ครับนี่คือเป็นชุดหน่วงผมนะ ผมใส่แม่เหล็กแค่สองเม็ดเองนะครับเออคือรอกมัน มันไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นนะครับอ่าแต่ว่าผมลองเอามาทำดูนะเออเผื่อนานาท่านไหนมีรอกตัวนี้ อยากลองทำ ดูก็ลองดูนะครับอันนี้ผมก็ใส่ลูกปืนนะครับนี่ปอกแดงเลยนะนี่เป็นเป็นลูกปืนไมโครนะครับอ่าเป็นลูกปืนเม็ดเล็กนะครับ เป็นลูกปืนสำหรับตีเหยื่อเบาเลยแหละอ่า นี่ครับ ผมก็จะแปลง spool นิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็ลูกปืนเหมือนกันฝั่งนี้อ่าลูกปืนเขาจะต้องติดอยู่กับ spool นะครับฝั่งนี้แล้วตัวนี้จะเป็นเฟืองเกียร์สายนะครับนี่ทำให้ตัวนี้วิ่งนะครับเกียร์สายตัวนี้วิ่งนะเออมันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับเนี่ย เกียร์สายตัวนี้เออ ช่องตรงนี้ก็ก็จะมีเฟืองนะครับอ่านาน่าจะเห็นเฟืองไหมอ่า เฟืองนะครับนี่เฟืองเกียร์สายนะอีกเฟืองตัวหนึ่งนะครับมันจะมาขบกันกับตัวนี้ นะนี่เฟืองตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยผมก็ได้ทำการแปลงแล้วนะอ่าก็พร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวจะได้ไปลุยกันนะครับหน้าหมายจะเป็นยังไงนะเออจะใช้ได้หรือเปล่านะไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับผม
เราก็วาร์ปกันมาที่หมายแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ต้นคลิปผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้เรามา test หน้างานจริงนะครับ ของเจ้ารอก Millionaire Air ST หนึ่งพัน นะครับอ่ารอกวินเทจนะครับรอกเก่าๆนะครับรอกกินุนะผมเอามาทำให้เป็นเล่นตีปลอมได้นะครับอ่าหลังจากที่ผมรีวิวไว้ข้างต้นนะครับ ก็เลยจะมา test การตี หรือมา test การใช้งานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะเออ ไปเราลุยกันดีกว่าครับผม นะครับสำหรับรอกตัวนี้นะ ที่ผมบอกต้นคลิปไปนะครับ ก็คือเป็นรอกจินุไม่มีเบรกนะ ผมก็จะเล่นแบบเดินหน้าถอยหลังเอานะเออเบรกคือนิ้วโป้งนะครับอ่าเป็นหลักนะวันนี้ นี่กด free spool นะอ่า อันนี้เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อเท็กซัสทั่วไปนะครับ ไว้ใช้เดินหนอนนะครับ ก็เป็นเหยื่อริบลอยนะอ่าริบลอยลูกกระปัดเอ่อลูกปัดลูกกระตานะครับ แล้วก็ตะกั่ว สองจุดห้า กรัมนะครับ ก็เป็นชุดเท็กซัสของผมนะครับ เวลาผมเดินปลาคลองนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับอ่า เบอร์หนึ่งอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งโอนะถ้าผมดูไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ ใส่ไว้แยกกล่องนะผมก็จำได้ว่าไซส์นี้น่าจะเป็นหนึ่งโอแหละฮะ อ่ะ ลองดูครับลองตีดูนะอ่า ลอง test การตีนะครับอ่ะลองท่า flip ก่อนนะ นี่ท่า flip ก็ตีได้นะครับเนี่ยเห็นไหม หลังจากที่เราจูนมานะจูนเพื่อจะมาลองตีเหยื่อปลอมนะครับอ่ะมาท่า roll นะครับ ท่ายอดฮิตนะในการ ตีเหยื่อปลอมนะ เดินเท็กซัสประคองนะครับอ่า roll ก็ได้นะ อ่า roll ก็สวยเหมือนกันนะ อืม รอกเก่าๆครับเอามาทำนะผมก็ตามที่ผมข้างต้นที่ผมรีวิวไว้เนาะก่อนที่เราจะมาที่หมายกัน เนี่ย flip อย่างนี้เนาะอ่า ถ้า flip ก็ทำได้นะครับ อ่ะเราลองตีเช็คว่าเราจะได้ระยะประมาณ เท่าไหร่นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ยังไม่เคยตีก็อยู่เกณฑ์รับได้นะ ผมว่าตีได้ประมาณนี้นะตีท่าหวดได้ประมาณนี้ก็เกณฑ์รับได้ครับเราเดินประคองได้สบายอยู่แล้ว สำหรับรอกเก่าๆนะครับจากญี่ปุ่นนะ ค่าตัวเขาอาจจะไม่แพงมากนะครับแต่ว่าค่าทำนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะเออ นี่ ก็ผมจูนหน่วงอะไรใส่หน่วงนั่นนู่นนี่เข้าไปนะครับก็ตีดีขึ้นนะครับ เออ ก็สามารถเอา มาโมเพื่อตีเหยื่อปลอมได้นะครับ นานะท่านไหนถ้าอยากลองก็ลองเอาไปทำดูครับ นี่ครับผมไม่ได้ผมไม่ได้จับสปูนะไม่ได้ลาสปูนะผมปล่อยเลยนะครับ เขาจะเป็นแบบอ่า ไกด์วิ่งตามนะครับเวลาเราตีออกนะอ่า ไกด์มันจะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวานะอืม แต่รอบมันจะช้านิดนึงนะ ก็จะกอยิกยิกนิดนึงถ้าเราตีไกลๆนะ นี่เห็นไหมผมมานิ้วเลยนะตึ๊บแล้วมันตกผมค่อยกดนะครับ ผมปล่อยนิ้วเลยนะผมตีปล่อยนิ้วเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับการตีนะผมว่าก็ถือว่าผ่านนะในเรื่องการตี ก็ต้อง ลองเดินยาวๆครับว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไร มาหรือเปล่านะ จะมีอะไรที่แบบ ทำให้ ตัวนี้รอกตัวนี้เป็นอะไรหรือเปล่านะคือ ก็ test ระยะการใช้งานนะเอาง่ายๆคือแบบความทนทานด้วยเลยครับ นี่เราก็ตีนะ ฮะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้สารลอยนะเราก็จะเดินไปนะเห็นเพื่อนบอกว่าลอกใหม่นะ เราก็เลยมาลองดูนะครับแต่เมื่อเช้าเขากดไปแล้วนะผมมารอบบ่ายนะครับไม่รู้จะมีตัวให้ได้เล่นหรือเปล่า ก็ต้องลองดูครับ อืม ก็เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ได้ลอกนะครับเห็นเพื่อนบอกว่ามันเดินเดินไปนู่นก่อนถึงจะเห็นตรงลอกนะครับ แต่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ฝนตกครับอืม ฝนตกบ่อยนะ อุ้ยกัดเลยครับท่านผู้ชม ดึงไปเลย เหยื่อผมตกดึงไปเลย มันดึงไปเลยไงผมส่งไม่ทัน อืม ไม่มันเหยื่อมันตกน้ำแล้วมันดึงไปเลยไง ดึงปึ๊กไปเลยอ่ะ เฮ้ยตามร่องผักตบนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อ่ะมาลองทอยดูครับท่านผู้ชม อืมถ้าทอยนะ ผมทอยซ้ายไม่ค่อยถนัดนะ อ่ะลองทอยขวาดูก่อน เออ ทอยข้างซ้ายผมทอยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าทอยก็ทำได้นะครับ โลเรายังทำได้เลย นั่นภาษาอะไร นะไปถือว่าลอกค่อนข้างโอเคนะ การตีเหยื่อปลอมนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเอาใจสำหรับคนที่ชอบวินเทจเท่านั้นนะครับ อ่า สำหรับคนที่บอกว่า ยังไม่เก่งแล้ว ยังไม่ได้เท่าไหร่ ก็ผมว่าแนะนำให้เล่นรอกรุ่นสมัยใหม่ดีกว่านะครับ มันปรับจูนง่ายมากกว่านะ เออ ซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างจะปรับจูนยากนะครับเพราะว่าหน่วงที่ผมทำมันปรับอยู่ข้างในนะครับอ่า หน่วงที่ผมทำไว้นะคือมันปรับอยู่ด้านในซึ่ง คนที่ไม่เข้าใจหลักการมันก็อาจจะค่อนข้างใช้ยากครับ แต่สำหรับคนที่ชอบวินเทจครับยังไงก็ต้องใช้เหมือนเดิมครับเหมือนผมอะก็หาวิธีที่จะทำให้มันใช้ได้นะ ในการตีเหยื่อปลอมนะครับ เดิมทีมันเป็น รอกจินุนะครับไว้สำหรับงานหน้าดินนะเพราะว่ามันมีคลิกเสียงนะครับนี่มีคลิกเสียงด้วยนะนี่ คลิกเสียงเวลาปลาลากนะเวลาเราตีแช่นะตีหน้าดินนะ แต่ผมก็อยากเอามาเล่นให้มันตีเหยื่อปลอมได้นะเพราะว่าตัวมันเล็กครับนี่ตัวมันเล็กนะมันเล็กกว่าอาบูพันห้าร้อยซีด้วยซ้ำครับ แต่ก็ใกล้เคียงกันครับ แต่พันห้าร้อยซีเขาเป็นแบบไอ้นี่ครับ เป็นอลูมิเนียม frame ทั้งหมดนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแต่เฉพาะ frame ฝาก็จะเป็นพลาสติกนะอ่าเป็นพลาสติกนะครับ อืมแม้กระทั่ง spool ก็น่าจะเป็นเมกะไลท์นะครับเป็นพวกตระกูลพลาสติกนั่นแหละเมกะไลท์นะเออ พอ spool เดิมๆมาเขาก็เป็นแบบนี้นะเขาไม่ได้เป็นอลูมิเนียมมานะครับ กัดแล้วครับท่านผู้ชม ตึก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 นะ ไหนเอ่ย เนี่ยเนี่ยตึงๆอยู่ อยู่เหรอ นี่ไงอยู่เหรอมาแล้วตัวแรก <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับท่านนี่ ตัวแรกครับท่านผู้ชม กับรอกเจ้ารอกคุณปู่นะ ตัวแรกของเจ้ารอกคุณปู่นะอ่ารอกในวินเทจนะครับนี่ อ่านะครับนี่ Millionaire ST หนึ่งพัน นะครับ อ่าได้ตัวแล้ว โอ้ทำไมกลิ่นน้ำมันตุๆอ่ะตรงนี้ ย่อนครับย่อน สายย่อน ย่อนริม อุ้ยกัดจริงด้วย อุ้ย โดดมากัดเลย <laughs> เกือบกดฟรีสปูนไม่ทัน อยู่ไหนวะเนี่ย ตกใจเลย นี่อุ้ย รถตัวใหญ่ด้วยนะลุน เมื่อกี้นะผมรอรอรอมาตรงนี้นะมันโดดมาขึ้นกัดเลยนะ <laughs> ผมนึกว่าจะไม่มีตัวนะ นี่ครับลองหย่อนดู มีตัวออกมากัดจริงๆอ่ะ เออ ต้องลองกันไปครับ ไม่มีนะ ลุนลองขยี้ดูดิ ผมยังไม่ได้ขยี้ไง อืมกัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วนี่นี่นี่วิ่งแล้วครับ อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่เอ้า หลุดเฉย อะไรวะ แล้วหลุดแล้วติดอะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนเป็นเชือกเลย อืม หลุดแล้ว อะไรเว้ย เฮ้ย ไล่กัดลูกปลาเว้ย อืม กัดแล้วครับท่านผู้ชม ไปพังเลยนะ เมื่อกี้ไล่กัดลูกปลาอยู่นะ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหนวะ มุดอยู่ใต้ผักตบอยู่นะลุน เช็คสายก่อนนะ โอ้อยู่อยู่อยู่ อุ้ย นี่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  ได้แล้ว โอ้โห ใสสวยนะ อ่ะ ขอยกก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ใสดีเลยนะตัวนี้ เมื่อกี้ไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับ อ่าครับท่านผู้ชม มาอีกตัวแล้วนะ นี่ใสสวยเลย <laughs> ใสสวยเลยนะครับ อ้าว หลุดพอดีเลย <laughs> ชึบชึบชึบ นี่ ใสสวยเลยนะ ใสอย่างเอฟนะ มันสงสัยไม่อยากให้ผมจับโชว์นะ <laughs> เมื่อกี้กระโดดโยงเลย <laughs> กระโดดใส่กล้องด้วยนะ นี่นะครับ อุ้ย กัดแล้ว กัดแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นมากัดเลยนะ เมื่อกี้ วิ่งเข้าเสาเปล่าเนี่ย เนี่ย นี่ โอ้โห ติดอะไรเนี่ย เอาแล้วถูก <laughs> เสียวว่ะ เสียวแทนนะลุนว่ะ ได้แล้วนะลุน อุ้ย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 ระวัง ฮะ หลุดแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะ ระวังดีๆนะ
วิ่งอ้อมเสา
อืม
วิ่งอ้อมมันนี่
ขอบคุณครับ อ่าครับท่านผู้ชม เราก็ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะ เราก็จะมาคุยกันเล็กน้อยนะครับ กับเจ้ารอกตัวนี้นะ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ อ่า ผมว่ารอก Millionaire Air ST หนึ่งพัน ตัวนี้นะสำหรับเดิน street ปลาคลองนะครับ เดินเท็กซัสนะครับ เหยื่อประมาณสัก สามถึงห้า กรัม หก กรัมประมาณนี้นะ ผมว่าตีโอเคนะ ในมุมของผมคือโอเคเลยแหละครับ คือผมชอบนะ อ่า แต่อาจจะคนอื่นอาจจะ ไม่ได้ชอบตามผมนะ ผมไม่ได้รู้ว่าใครตีแบบไหนรูปแบบไหนนะ แต่แต่ผมทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็คือลองไปดูในคลิปนะครับ อ่า ลองไปดูคลิปกลางๆนะครับ ที่ผมตีนะ เออ แต่สำหรับผมอะก็คือว่าโอเคแหละ เออ ผมว่าเอามาใช้ได้ ถ้านานาท่านไหน อยากลองเอามาทำดูก็ลองดูได้ครับ อ่า ไม่เสียหลายนะครับ อ่า ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละ อ่า สำหรับ ใครชอบแนววินเทจก็ต้องลองครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ไม่เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับ เราจะเอาอะไรแปลกๆมาเล่นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ